สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็อวยพรเหมือนกันเนาะ
คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะ
ห้ามอวยพรซ้ำกันนะ ไม่อวยพรซ้ำกันได้ ฮัลโหล ก็วันเกิดอากงปีนี้ขอให้อากงมีความสุขมากๆนี่แล้วก็ขอให้ เป็นอากงที่น่ารักสำหรับหลานๆตลอดไปนะคะ
ขอให้อากงมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ แค่เนี้ยค่ะ
ยกเว้น
ก็วันนี้วันเกิดอากงนะคะ ขอให้อากงมีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็อยู่กับหลานๆลูกๆไปนานๆนะคะ
ขอน้ำมนต์ให้อาม่ายัง
ไม่ทันดู
เข้าไปเข้าไป
มากันเรื่องนะ
กล้องคนนี้เดี๋ยวถ่ายติดแต่คนข้างหลังไม่เอา
สอง สอง สาม
แต่กล้องคนนี้ถ่ายติดแต่คนข้างหลังถ่ายติดแต่คนข้างหลัง
ตรงนี้รูปหนึ่ง ขอขอตรงนี้รูปหนึ่ง
สีไม่มีแดง
ครับ
ขอให้คุณน้าชูเกียรติ จงมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนาน พวกเราจะได้มา ร่วมสนุกกันแบบนี้ทุกปีทุกปีค่ะ ขอให้ ขอให้เอ่อ เอ่อชูเกียรติกรุ๊ปจงเจริญเจริญค่ะ ชัยโย ใจโย
เอามามามานั่งให้ผมถ่ายรูป เอาถ่ายเร็วก็ถ่ายรูปมาเร็วเร็วก็ <coughs> ได้เวลาแล้ว <coughs> วันที่ทีขึ้นปีใหม่ ปีสองห้าสี่ห้านี้ ผมขอน้อม ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาล ให้ เจ๊มาลัย และครอบครัว และก็ เพื่อนๆทุกคนที่มาในงานวันนี้ จงประสบแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา จงทุกประการสวัสดีครับ
แล้วก็อายุยังยืน มีแรงทับ ทานทัฟฟี่เยอะ
ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง ขอพรทั้งร้อยแปดประการปรากฏแด่คุณอาปาณบัดนี้ด้วยเถิด
วันที่หกมกราก็ได้หมุนเวียนมาครบรอบอีกวาระหนึ่ง วันนี้ ผมรู้สึก ดีใจ และก็ปลื้มใจจนตื้นตันใจจนพูดไม่ออก ที่ได้เห็น ญาติญาติ นะเขาเขาใช้คำว่าญาติญาติก็มีความรู้สึกว่าเหมือนญาติเหมือนพี่น้องจริงๆ ทุกท่านได้มา มาพร้อมเพรียงกันแล้วก็ได้มากรุณามาอวยพรให้ผม นะฮะ พรใดที่ทุกท่าน <coughs> ใน <coughs> ใน ให้กับผมนั้น <coughs> ผมขอน้อม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาล พรนั้น ให้กับทุกท่าน ที่รัก ในครอบครัว จงได้รับโดยทั่วถึงกันด้วยขอบคุณมากครับ
ไม่มีที่พิงหรอก
ป้าทำไมนั่งผิดเลยอ่ะ มาเข้าห้องน้ำ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
บอกให้หน่อยแกะแกะแกะตรงนี้ลำบาก
มาขอเงินหน่อยค่ะ
มาให้พอลูกๆก่อนแล้ว ให้เรียนเก่งๆแล้วหนูไม่ได้เรียนเหรอทำไงอ่ะ
อาม่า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 พูดเป็นเอาเบี้ยแทนคำพูด
เพราะเป็นไปด้วยผู้ว่า ดูผู้ว่าแก่หน่อยนะ
เด็กเขาสูงที่เด็กแล้วนะ
ไม่แต่เมื่อกี้พอไปดูในกระจกตัวเองให้มองเลย
ก็พวกเราทุกคนก็พร้อมหน้าพร้อมตากันมา อวยพรให้อาปา ทุกปีนะครับ วันนี้ได้เห็นอาปามาก็สดสดชื่นขึ้น และเราก็ ก็ ขออวยพรให้อาปากับมามีสุขภาพแข็งแรงนะเป็นนี่เป็นขวัญและกำลังใจ กับพวกเราทุกคนตลอดไปนะครับวันนี้ก็มีของเล็กน้อยที่จะ เป็นเป็น ของมูลนิธิ ของอาปานะครับ นี่ นี่ของปา
เล็กๆน้อยๆจาก ขอให้ปากับมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ผม ในฐานะที่เป็นเป็นเขยแต่ก็เหมือนลูกของอาปาก็พูดแทนครอบครัวทั้งหมดนะครับว่า พวกเราก็รอคอยที่จะได้มา คารวะอาปาเนื่องในวันแซยิดของอาปา เราดีใจทุกครั้งที่ที่วันนี้มาถึง อยากจะบอกอาปาว่า พวกเราทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวอาปามากๆแล้วก็ คิดว่าเราจะ เอาอาปาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต ซึ่ง เรามั่นใจว่าถ้าเราสามารถดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของอาปาได้เนี่ย โดยการ รู้จักกินรู้จักใช้ ซื่อสัตย์และก็ขยันทำงาน ผมเชื่อว่า อาปาก็คงจะ ดีใจ แล้วก็คงจะทำให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในอนาคตเหมือนเช่นอาปา ผมก็ ผมและครอบครัวก็ขอ ร่วมกัน ในมูลนิธิของอาปา ของขวัญเล็กๆน้อยๆ ตามอากง
อ่ะเดี๋ยวทางนู้นยังไม่เข้าไปหอมากงด้วยเหรอเออเออเดี๋ยวตาม
อ้าวแล้วใครขาดก็เข้าไปก่อน
ไปเข้าไปหอมากงไปเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาแจ้งไป นี่นี่ อ่ะไปหอมากงไปเลยเลย
ก็ วันเกิดของอาปาวันนี้ก็ ขอให้อาปามามีสุขภาพแข็งแรง ส่วนเรื่องงานก็อยากให้ปา เบาๆหน่อย เป็นห่วงสุขภาพปานะเพราะว่า อาปาทำงานเนี่ย ลูกนี่ชิดซ้ายเลยนะครับ อาปาไปข้างหน้าลูกก็ ก็ตามไม่ค่อยทันแล้ว
อาปาขี่ม้าเราเดิน
ก็ส่วนเรื่องงานที่ปัตตานีอาปาไม่ต้องห่วงไอ้คิดว่าที่ทำมาคิดว่าไปได้ สวยมากคิดว่าไปได้สบาย ก็ วันนี้ก็ขอเนี่ยมีของในมูลนิธิก็จะร่วมกับมูลนิธิอาปาด้วยและมีของที่จะให้มอบมาให้อาปาด้วยอาปาด้วย เก็บการ์ดได้ไหม โอ้ปลาหอมไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดินจุบดินกันมานะ
หอมไหม
หอมมาโอ้มาหอมกัน
ไม่คนนี้ ไอ้ยา
โอ้เดี๋ยวนี้หมายเลย
เป็นเด็กดีนะ ขอของเรามากๆทุกคนนะ เรียนเก่งๆ
มามาไม่ไม่ทำอะไรที่มาไม่ทำอะไรที่อะมา เจ็ดลักยังมาเจ็ดลัก
เจ็ดหลัก
เลขเจ็ดเจ็ดลัก
ไม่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 
หลังมาตกใจ
ใจเย็นเป็นเด็กดีนะ
วันนี้ ก็เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งเพราะเป็นวันเกิดของ อาซีเฮียได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ รู้สึกมีความสุข และก็มีความชื่นใจที่เห็น ทุกคนได้มาแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ในวันนี้ และก็ได้เห็นภาพ ซึ่งมีความประทับใจก็ทำให้ มีความชื่นใจ ไปด้วย ในฐานะ ผมเป็นน้องชายวันนี้เป็นวันมงคล ซึ่งเป็นวันวันวันเกิดของอาซีเฮีย ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งสากลโลก จงอภิบาลให้อาซีเฮียและอาซอ รวมถึง ทุกๆคนในครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญและมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงชั่วกาลนาน ครับ
ทุกคนก็รู้ว่าเวลามันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ใช่ไหม ฉะนั้น การทำอะไรก็ดี ทำธุรกิจก็ดีอะไรก็ดี แล้วเมื่อเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ว เราต้องทำ นะ ไปกลัวอะไรกับอายุ มาก นะคนเราทุกคนแก่แล้วมันก็ต้องตาย นะไอ้นี่มันของธรรมชาตินะไอ้นี่ ทุกคนไม่ต้องไปกลัวเรื่องนี้อาปาคนหนึ่งปาไม่เคยกลัวเรื่องนี้ เพียงแต่ว่ามีชีวิตอยู่เราก็ทำร่างกายเราให้สมบูรณ์แข็งแรงไว้อย่าให้เป็นภาระกับคนอื่น นะ ชีวิตอาปาเคยไหว้พระอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ขอเคยขออยู่เรื่องหนึ่ง ว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง นะและบุญบาปมีจริงนะไอ้ผลบุญไอ้ไอ้หรือว่าการกุศลที่เราทำไปทั้งหมดขอเรื่องเดียว ขอขอแลกกับเรื่องเดียวคือถึงเวลาจะตายให้มันตายง่ายๆนะอย่าให้ทรมานกลัวแค่นี้ นะขอแค่นี้พอเรื่องอื่นจะขอให้ร่ำรวยขออะไรไม่เคยขอนะจะร่ำรวยจะอะไรไม่ใช่พระช่วยเราได้มันอยู่ที่ตัวเราเองเราต้องช่วยเราตัวเราเองนะคือคือขอขอเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ เรื่องชีวิตอาปาปาที่ว่า เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน นะเด็กๆมีแต่เขาดูถูกเหยียดหยามใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไม่มีโอกาสจะได้เรียนหนังสือ แต่มันในเมื่อเราโตขึ้นมาแล้ว เรามีโอกาส ทำไม เรามีโอกาสทำไมเราไม่ทำ ธุรกิจที่เราทำนี่ ขอโทษนะนะ เราทำปีหนึ่งนะ บางบริษัทอาจจะทำตลอดชีวิตยังทำไม่ได้ ใช่ไหม แล้วทำไมเราไม่กล้าขยายงาน นะว่าขยายงานเราก็มีหัวไม่ใช่ว่าเราไปสุ่มสี่สุ่มห้าทำ เราไม่ใช่ว่าเป็นมวยวัดหลับตาต่อยไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมเกิดเป็นคนมีหน้าที่ต้องทำงาน ใช่ไหม ถ้าเราเป็นคนเราหามาได้ส่วนหนึ่งเราก็ทำการกุศลไปนะแต่เราอย่าให้เดือดร้อนเราไม่ใช่ว่าทำการกุศลแล้วมาเดือดร้อนเราเราก็ไม่เอานะ เกิดเกิดเป็นคนใหญ่เห็นแก่ตัว ทำการกุศลได้ทำไปทำเท่าที่กำลังเราจะทำได้ทำไป นะแล้วอาปาตายแล้วอาปาคิดว่าอาปามีมูลนิธิไว้นะถ้าลูกหลาน คิดถึงว่าเออนี่มูลนิธิของพ่อแม่เขาตั้งเอาไว้แล้วเราก็ทำมูลนิธินี้ต่อไป ใช่ไหม ที่อาปาว่าอาปาไม่ใช่คนโลภไงที่บอกอาปาว่าเกิดมาเป็นคนมีหน้าที่ต้องสร้างความเจริญให้กับครอบครัวให้กับประเทศชาติ นะอาปาคิดอย่างนี้ นะ
พร้อมนะครับ นับสองนะครับหนึ่งสอง พร้อมนะครับ นับสองครับหนึ่งสอง
ขอให้ปามีสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งที่ผมนำมามอบให้นี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนของเรา พอยามูลค่าซึ่งมันมูลค่าเล็กน้อย ไม่มีมูลค่าแต่มีคุณค่าภายในความ ขอบคุณครับ ก็พวกนี้นะ
ไปไปทางนู้นได้นะ
เริ่มไปแล้วแข่งมาแล้วเริ่มมาแล้วเยอะ
ตามมา
กุญแจรถ แจกบ้าง
เอาเลยเอาเลย หมดเลยได้ไงวะ
ไม้ไม้ ไม้ไปเทแล้วก็เอาโจ๊กมา